สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ข่าวคราวของทางฟากฝั่งเกาหลีใต้นั้นค่อนข้างที่จะคึกคักอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิง IBK Altos นั้นสามารถคว้าชัยชนะเป็นครั้งที่สามติดต่อกันในช่วงที่โค้ชคนใหม่เข้ามาคุมทีมนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่โค้ชคนใหม่ไม่ใช่โค้ชหน้าใหม่อะไร เป็นโค้ชโอโยฮยอนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชเก่าของพ่อใหญ่คิม ได้ทำหน้าที่คุมทีม IBK Altos แทนชั่วคราวไปก่อนเนี่ยนะคะ แต่ว่าผลงานเนี่ยก็ถือว่าปังอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่านี่เป็นชัยชนะครั้งที่สามแล้วนะคะ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโยโอฮยอนนะ เนื้อหาข่าวของทางเกาหลีใต้ค่ะ เขาได้เขียนพาดข่าวเอาไว้ว่า IBK Altos หลุดจากอันดับสุดท้ายหลังเอาชนะจองกวนจังเรสปาร์ค คว้าชัยชนะเป็นนัดที่สามติดต่อกัน ภายใต้การคุมทีมของโยโอฮยอน เนื้อหาข่าวของสื่อนี้นะคะ ได้เขียนรายงานเอาไว้ค่ะว่า IBK Altos สามารถเอาชัยชนะเหนือจองกวนจังเรสปาร์คในวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก สื่อของเกาหลีใต้นะคะ ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ด้วยค่ะว่า นี่ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งที่สี่สำหรับฤดูกาลนี้แล้ว หลังจากลงแข่งมาทั้งหมด สิบสอง ครั้ง แพ้ แปด ชนะ สี่ ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับ หก ของตาราง และมีคะแนนสะสมอยู่ที่ สิบสาม คะแนน แซงหน้าจองกวนจังเรสปาร์คไปเรียบร้อย โดยที่จองกวนจังเรสปาร์คมีคะแนนสะสมอยู่ที่ สิบ คะแนน แม้ว่าจะชนะ สี่ และแพ้ แปด เท่ากันทาง IBK Altos ถือว่าเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ก่อนเปิดฤดูกาล ถือว่าเป็นทีมเต็งหนึ่ง เนื่องจากสามารถคว้าถ้วยโคโวคัพมาครองได้สำเร็จ และตัวของนักกีฬาแต่ละคนก็ดูจะมีประสิทธิภาพที่น่าเชื่อถือได้ แต่กลับกลายเป็นว่าพอเข้าสู่ฤดูกาล เนื่องจากอาการบาดเจ็บของนักกีฬาหลายคน ทำให้ประสบกับความพ่ายแพ้ โค้ชคิมโฮซอนถึงขั้นลาออกเพราะไม่สามารถจะพาทีมคว้าชัยชนะได้ในช่วงที่ตัวเองคุมทีมอยู่ มีความพ่ายแพ้ต่อเนื่องกันหลายครั้ง จากผลงานของโค้ชคิมโฮซอน ที่ได้คุมทีม IBK Altos มา เก้า นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ แปด หลังจากนั้นก็ได้มีการตัดสินใจให้โค้ชยอโอฮยอน ลิเบโรผู้เป็นตำนานของวอลเลย์บอลชาย เข้ามาทำหน้าที่โค้ชชั่วคราวในช่วงที่เหลือของฤดูกาล ในวันนี้ IBK Altos ได้มีผลงานที่สมดุล โดยคินเคล่าและวิกตอเรียสามารถทำคะแนนได้คนละ สิบสอง คะแนน ชเวจองมินทำได้ สิบเอ็ด คะแนน ยุกโซยองทำได้ สิบ คะแนน และด้วยประสิทธิภาพการรุกของลีจูอา ก็ช่วยสร้างสมดุลให้กับ IBK Altos ได้อย่างโดดเด่น โดยที่เซตแรกเสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบสาม ลีจูอาโจมตีอย่างเปิดเผยเพื่อสร้าง set point หลังจากนั้นก็สามารถเสิร์ฟเอชได้อย่างเฉียบคม เพื่อคว้าเซตแรกไปครองได้สำเร็จด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม สื่อเกาหลีใต้รายงานต่อค่ะว่า IBK Altos ที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น สามารถคว้าชัยได้ในเซตที่สองด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ โมเมนตัมเป็นของทาง IBK อย่างแท้จริง และหลังจากนั้นค่ะเขาก็เขียนรายงานข่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่าการเสิร์ฟของปาร์คอึนซอในช่วงกลางเซตสกัดการทำแต้มของจองกวนจังเรสปาร์คไปได้และการที่ชเวจองมินนั้นขึ้นบล็อกก็สามารถปิดกั้นการโจมตีของอีซอนวูได้ทำให้เซตที่สามเอาชนะจองกวนจังเรสปาร์คไปได้สำเร็จ นี่คือสิ่งที่สื่อของเกาหลีใต้เขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะคะหลังจากนั้นค่ะนักข่าวของทางเกาหลีใต้เนี่ยได้ไปสัมภาษณ์โค้ชยอโอฮยอนนะคะซึ่งเป็นโค้ชรักษาการของทาง IBK Altos นะคะหลังจากที่สามารถเอาชนะจองกวนจังเรสปาร์คไปได้แบบ สามต่อศูนย์ เซตสามโบเลยเนี่ยนักข่าวเขาก็เข้าไปสัมภาษณ์ค่ะโดยที่โค้ชโอโค้ชโยโอฮยอนเนี่ยนะคะได้ให้สัมภาษณ์ว่าในช่วงเซตแรกและเซตที่สองนักกีฬาของเรานั้นยังคงรักษาโมเมนตัมได้ดีนี่คือเหตุผลที่ทำให้ทีมของเราได้รับชัยชนะในวันนี้หลังจากที่นักกีฬาของเรารักษาโมเมนตัมได้ก็ดูเหมือนว่าคู่แข่งจะเฉื่อยชาในช่วงเซตที่สาม แล้วหลังจากนั้นค่ะนักข่าวก็ได้ถามต่ออีกนะคะว่าตอนนี้คุณคาดหวังอย่างไรกับนักกีฬาของคุณโค้ชโยโอฮยอนนะคะก็ตอบด้วยความมั่นใจค่ะว่ายังมีเวลาเหลืออีกเยอะครับการหนีตกชั้นมันมีความหมายสำหรับผมมากผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วเขาก็กล่าวต่อนะคะว่าผมเห็นได้ชัดเลยนะว่าผู้เล่นของเราพัฒนาขึ้นทีละเล็กทีละน้อยและพวกเราสามารถที่จะรวมพลังกันและพูดคำว่าเอาละลุยกันใหม่ได้ในทุกๆแต้ม ต่อจากนั้นค่ะนักข่าวของทางเกาหลีใต้นะคะก็ได้ถามโค้ชต่อนะคะว่าวันนี้คิดยังไงกับนักกีฬาชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นวิกตอเรียหรือว่าคินเคล่าโค้ชก็ได้กล่าวด้วยนะคะว่าวันนี้คินเคล่าทำได้ดีมากผมประทับใจในผลงานของเธอผมบอกกับเธอเสมอว่าเธอนั้นเป็นกำลังหลักของทีมขอให้เธอพยายามและมีกำลังใจให้มากผมพูดไปเท่านี้เธอก็มีแรงฮึดและมีแรงกระตุ้นขึ้นมากแล้ว ในส่วนของคินเคล่าเป็นผู้ที่ทำคะแนนได้สองหลักเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การแข่งขันรอบแรกกับจองกวนจังเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ผมก็ชมเธอตลอดนะว่า ในช่วงต้นฤดูกาลคุณอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ต้องเครียดนะคินเคล่านั่นมันเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของคุณแต่ตอนนี้เมื่อร่างกายของคุณเริ่มปรับตัวได้แล้วผมคิดว่าคุณจะแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ และผมก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของคุณคุณจะช่วยทีมได้มากเลยทีเดียว นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมพูดกับคินเคล่า โค้ชได้ตอบกับนักข่าวชาวเกาหลีใต้แบบนี้นะคะซึ่งนักข่าวเนี่ยเขาก็พยักหน้าค่ะแล้วเขาก็แสดงความสนใจในสิ่งที่โค้ชพูดอย่างมากนะคะนักข่าวเขาก็ยังชมด้วยค่ะว่าโค้ชคนนี้เนี่ยมีการให้กำลังใจนักกีฬาแล้วก็ไม่โทษนักกีฬาเพราะเข้าใจดีว่าในช่วงนั้นเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วโค้ชก็มีความใจเย็นอย่างมากนี่คือสิ่งที่นักข่าวกล่าวเสริมเพิ่มเติมนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นช่วงที่นักข่าวชาวเกาหลีใต้นะคะได้หันไปสัมภาษณ์นักกีฬาของทาง IBK Altos ค่ะซึ่งนักกีฬาคนนี้ก็คือมือเซตของทาง IBK Altos นะคะแล้ววันนี้เนี่ยเธอก็ได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ด้วยนะคะโดยที่นักข่าวนะคะได้ไปสัมภาษณ์ปาร์คอึนซอ คือวันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าผลงานของเธอโดดเด่นมากนะการกระจายบอลก็ทำได้ดีเยี่ยมรักษาโมเมนตัมของทีมได้ดีทำให้ทีมสามารถเอาชนะจองกวนจังเรสปาร์คไปได้แบบสามต่อศูนย์เซตนักข่าวก็เลยหันไปถามปักอึนซอนะคะแล้วปักอึนซอก็ตอบด้วยนะคะว่าในช่วงนี้นะคะอาจจะเห็นว่าฉันเนี่ยมักจะขว้างบอลให้กับวิกกี้มากขึ้นหน่อยวิกกี้เนี่ยก็คือวิกตอเรียนะคะเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามนั้นสามารถบล็อกลูกตบได้มากฉันจึงพยายามเบนความสนใจแต่วิกกี้ก็ทำได้ตามที่ฉันต้องการนอกจากนั้นนักกีฬาคนอื่นๆก็ถือว่าช่วยกันมากฉันมีความประทับใจมากวันนี้น่าตื่นเต้นจริงๆที่พวกเราทุกคนได้รับชัยชนะฉันเชื่อว่าทีมของเรามีพลังใจเกินร้อยและปาร์คอึนซอก็ยังพูดต่อด้วยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันมีความสุขที่สุดเลยในฤดูกาลนี้นี่แหละค่ะก็คือคำให้สัมภาษณ์ของทั้งโค้ชแล้วก็นักกีฬาจากทีม IBK Altos นะคะโอ้โหนี่ถือว่าเป็นชัยชนะที่แบบหลายๆคนพูดกันเยอะมากนะโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้บอกว่าหลังจากที่พ่อใหญ่คิมลาออกไปผลงานมันดีขึ้นอย่างชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะโค้ชคนเก่ากดดันมากเกินไปหรือเปล่ามันเป็นเพราะนักกีฬาไม่มีสมาธิหรือว่าเคร่งเครียดเกินไปหรือเปล่าแต่พอโค้ชคนใหม่มาเนี่ยมีความผ่อนคลายอะไรมากขึ้นแสดงว่าไม่ใช่ที่ฝีมือนักกีฬาและโค้ชน่าจะมีส่วนสำคัญเลยทีเดียวนะคะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ